ก็นะครับสวัสดีเอฟท่านสวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับทางช่องเดแอปเปิลนะครับ <coughs> ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเสียงไม่ค่อยมีเนาะก็เกิดอาการเป็นไข้หวัดนะครับช่วงนี้ ก็ไม่ดีเลยนะครับก็มีไข้หวัดนิดนึงก็ขออภัยนะครับสมาชิกนะครับที่วันนี้เสียงไม่เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ ขออภัยจริงๆแต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้ผมแอดเปิลนะครับได้ คำนวณในส่วนของหวยสูตรนะครับชุดสามตัวบนให้กับสมาชิกนะครับเพื่อที่จะได้นำข้อมูลนะครับเลขสามตัวบน นะครับไปหาจับจองในส่วนของลอตเตอรี่นะครับ <coughs> กราบขออภัยจริงๆนะครับเสียงไม่ค่อยมีเนาะ เอาละครับ หวยลาวนะครับก็ขอแสดงความ ดีใจนะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเข้า ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับกับหวยลาวเนาะ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับหวยลาวนะครับเป็นหวยที่ คำนวณออกมาแล้วนะครับวิเคราะห์เลยก็เจาะให้กับสมาชิกเนี่ยนะครับเป็นหวยที่คัดเน้นมาแล้วจริงๆนะครับ วันนี้ ใครที่อยากจะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ Apple เนี่ยนะครับก็คืออยากให้สมาชิก นะครับทุกท่านเข้ามาที่กลุ่ม นะเพราะว่าผมจะได้ไล่ตอบนะครับตรงนี้ทีเดียวด้วย นะครับสำหรับหวยลาว วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ มา ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับชม ในส่วนของสูตรสามตัวบนผมแนะนำก่อนวันนี้ Apple มีให้นะครับเทียบชนเนี่ยนะสองสูตรนะครับ วันนี้ผมมีให้เทียบชนสองสูตรนะครับสำหรับสูตรสามตัวบน เดี๋ยว Apple ไปพาไปดูในส่วนของ สูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ หวยสูตรนี้นะครับเป็นหวยสูตร ชุดคัดเน้นนะครับคัดเน้นนะครับสมาชิกเพื่อที่จะได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับ จัดเก็บหาซื้อในส่วนของลอตเตอรี่กันนะครับลอตเตอรี่กันไว้ได้เลยเนาะ ไปดูได้เลยนะครับในส่วนของตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับชุดนี้ Apple ใช้ตัวเลขนะครับก็คือหลักแสน นะครับใช้หลักแสนลบสองคงที่นะครับ หลักแสนลบสองคงที่นะครับอย่างเช่น สาม นะครับลบสอง นะครับ สามลบสองเหลือหนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบของเราก็คือแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็คือใช้หลักหน่วยบวกกับหลัก หน่วยล่างนะครับ แปดบวกเจ็ดสิบห้าก็จะได้ประมาณหนึ่งสี่ห้านะครับ นี่เลยไปดูอย่างงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ สี่ นะครับลบสอง สี่ลบสองนะครับเหลือสอง แอปเปิลขออภัยจริงนะครับวันนี้เสียงไม่มีจริงๆนะ ไม่สบายด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักสิบ สองบวกสามนะครับเป็นห้า นะครับแล้วก็หลักหน่วยของเราก็คือห้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสอง ก็จะได้ที่หางเดียวนะครับ สองห้าสองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับ หลักร้อยครับ สี่ลบสอง นะครับเหลือสอง หลักสิบนะครับ สี่บวกสองเป็นหก นี่ก็ หลักหน่วยของเรานะครับ สองบวกสองนะครับเป็นสี่ เอาละครับ หวยเม็ดเดียวชุดที่หนึ่งนะครับได้สามตัวบนตรงๆนะครับ สองหกสี่นะครับ นี่นะครับ ใครชมคลิปนี้อยู่แอดเปิลฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สองหกสี่นะครับจุดลอตเตอรี่อย่าลืมที่จะหาล็อตกันไว้นะครับ ต่อไปพาไปดูส่วนของ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับก็คือ งวดที่หนึ่งคำนวณได้แปดเก้าแปดนะครับแล้วก็ งวดที่สองเนี่ยนะครับได้หนึ่งห้าสี่นะครับ นะครับ สามบวกแปด สิบเอ็ดนะครับแล้วก็แปดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบห้าใส่ห้านะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดหลักหน่วยก็คือห้าบวกเก้า สิบสี่นะครับเราได้หนึ่งห้าสี่ออกหนึ่งสี่ห้านะครับเป็นงวดที่สอง งวดที่สามของเรานะครับ สี่นะครับบวกแปดเป็นสิบสองนะครับแล้วก็หลักสิบของเราคือแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับ ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับก็คือแปดบวกสี่ สิบสองฉะนั้นเราได้สองห้าสองนะครับเป็นงวดที่สาม ต่อไปจะเป็นงวดของประจำวันที่สิบหก นะครับเดือนธันวาคมนี้เอง เป็นสูตรสามตัวบนสูตรที่สองของเลขเด็ดแอปเปิลนะครับวันนี้ที่จะนำมาให้กับสมาชิกเห็นไหมครับ สี่บวกศูนย์นะครับได้สี่แล้วก็สิบบวกสอง สิบสอง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับฉะนั้นหวยสองจุดนี้จุดที่สองของเราได้สี่ สอง หกนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูในส่วนของ เห็นไหมครับ ส่วนสูตรนี้เราได้สอง หก สี่ นะครับนั่นก็หมายความว่าสูตรที่แอปเปิลนำมาลงเนี่ยนะครับทุกท่านเห็นพ้องจองเหมือนกันไหมว่าเลขเนี่ยนะครับ หลังจากที่ นะครับออกมาในรูปแบบใกล้เคียงเลยก็ชนหนักแบบนี้ผมมั่นใจเลยว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ดีเลยก็ได้นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกแบบฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับหาล็อตกันไว้ที่สอง หก สี่หรือไม่ก็สี่ สอง หกนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับสิ่งสำคัญเลยก็ฝากกดไลค์นะครับและก็กดแชร์นะครับออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ หาล็อตกันไว้ได้กับหวยสูตรนี้ ร่างกายไม่ค่อยไหวแต่ก็มีใจให้กับ อยากจะลงให้กับสมาชิกนะครับเพราะว่า แม้ว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับที่บ้านจังหวัดมหาสารคามนี่ก็ หนาวบ้างร้อนบ้างนะครับบางทีก็อาจจะมีฝนในแบบนี้นะครับต่างจังหวัด ฝากสมาชิกทุกคนด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยวันนี้ผมลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยว อย่าลืมแอดเข้ามาได้ทางแอดไลน์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ